ถมสระครับงานถมสระ กัปตันกล้วยครับ เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของ แทรกเตอร์คันนี้ นี่นะครับ งานจ้อๆครับงานจ้อๆหากินจ้อๆครับ ตักในสระนี้นะครับขึ้นมา แล้วก็มาเทตัวนี้หมับ เข้าให้ สองคันก็พอเพียงต่อ การวิ่งแล้วครับทางงานแบบนี้ระยะนี้ โอเค ให้อานัดสัญญาณ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยก2 นิ้วครับ โชเฟอร์ยก2 นิ้ว หมายความว่ายังไงเนี่ยผม ไม่เข้าใจ นี่โพวิตันดีหรือเปล่า นะครับโอ้ แค่2 คันก็ดูรุนเรียจังเลยนะครับ ว้าว พอดังๆหน่อยครับ ไม่กล้าถอยไปแรงครับรถจมนะขี้เกียจดึงกันเสียเวลา รถไถก็มีก็ดันเอาแล้วกัน นะครับ ผู้ชมก็มีครับตรงนู้น ผู้ชม มาด้วย ซุปเปอร์คาร์ครับ2 คัน เอา มาดูบับเบิ้ลบีต่อครับผม นะ บับเบิ้ลบีภาคนี้นะแปลงร่างเป็นแทรกเตอร์ฟอร์ด ในภาคก่อนๆจะเป็นตัวรถเต่านะรถเต่าซิ่งนะ The Beetle ภาคนี้แปลงร่างเป็นตั๊กแตนฟอร์ดนะครับผม บับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบี โอเค นิ่มๆนะ ไม่มีนะครับเสียงปู้เสียงปี้อะไรไม่มีนะ เสียง ธรรมชาติธรรมชาติเลยฮะเสียง ไม่มีอะไรเจือปนเลย ควันก็ไม่ได้รีแมปนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติควันน้อยกว่านี้ก็ไม่มีแรงอีก อย่าไปแย่หลายนายเดี๋ยวตกนะครับ ผมขึ้นไม่ได้ โอเคเอา ทางนี้ทำอะไรครับ โอ้แซะกระบะครับแหมรู้สึกจะขยัน รู้สึกจะขยันนะครับผม ถ้าวิ่งจ้อๆนี่รู้สึกขยันครับ ต้องลงมาทำความสะอาดรถสักแป๊บหนึ่ง อย่างนี้เท่าแก่รักตายเลยครับผม อ้าวมาแล้ว บอกก็ค่อนข้างชันนะ แต่ไม่เป็นอุปสรรคกับ210แรงม้านะครับผม โอ้วันนี้ระวุ่นเรียเร็วนี้ รถมาเพิ่มอีกหนึ่งครับผม ระวุ่นเรียอ่ะคนดันก็ดันไป เนิบเนิบเนิบ ขุดก็ขุดไป ก็วิ่งไป ตีโค้งไม่ได้ ต้องถอยตั้งลำใหม่ ผมสระครับ จ่อๆเลย ดินก็เปียกนะ ก็พอได้อยู่ จมแล้วครับ Crazy Bus Thailand สติ๊กเกอร์นี่ก็ไป ขโมยเข้ามาอีก ตึม อะไร โชเฟอร์รถดำบอกว่า ใครมีข้าวอยู่ใกล้ๆมาฝากด้วยครับ มันรักจริงๆมันรักมากๆเลย ก็จะไม่ค่อยบ้าพลังเท่าไหร่ครับคันนี้ น่าจะเป็นที่คนขับ โอ้โหเยี่ยมเลย มีพนักงานช่วยแซะกระบะด้วย พนักงานแซะกระบะนี่ฟรีนะครับผม โอ้ขึ้นมาแล้วเดก้า เลงคราดไอ้มัดกันเลย ขับรถปล่อยคราดไม่สุด ไม่รู้โกหกเด็กน้อยว่ายังไงนะครับ เด็กน้อยช่วย แคะดินเต็มเลย ไอ้นาย ไอ้นาย คนขับรถดำเขาบอกว่าไง เฮ้ย ทำไมมึงพากันแคะกัน โดนคารมนี่ เออ มีพร้อมเพย์ไหม เออ ไม่รู้ว่าจะ ใช้คำไหนนะ มาคิดตัวเด็กให้ช่วยแคะขี้ดินออกจากกระบะท้าย คักจริงๆ ให้ขึ้นก็ไม่ให้ขึ้นนั่นนี่ โอ้ ยับจะนับ ท้องฟ้ามืดมาแล้ว พี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งตกเด้อ เสร็จงานก่อน นะ เอาแค่นี้แหละ พอเย็นๆ พอเย็นๆ พอได้ มนุษย์ได้ เย็นดึง ร้อนมานานแล้วนะ เอามาดูรถดำ กันต่อครับผม เวลาตอนนี้ก็จะ 4 โมงกันเนี่ย มันได้เวลามันแล้วเดี๋ยวนี้นะ ก็เชิงจะพากันจอดแคะ ขี้ดินกันบ่อยอยู่เนี่ย ช่วงนี้ เปิดรถครับ อ้าว ถอยมา เปิดทุกอย่างเลยนะ ทั้งไฟถอย ทั้ง ไฟหมาก มีฮอดเสียงสัญญาณ เอา ดำซะ ไม่เร่งเว้ย ไม่เร่งเว้ยนะ พอ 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 เด็กน้อยโห่แล้วนะ เด็กน้อยโห่ได้ดับเมื่อกี้ โอ้ เสียชื่อโดมิเนเตอร์หมดเลย ไม่ถึงเป้าหมาย มี ไม่ถึงเป้าหมายกับ เตลิดเป้าหมาย เออ บ่อค่อนข้างลึก เอา มาดูรถไถดัน โอ้ ไปดีเลย รับตัว โอ้ ดินมันกระนวบนั่นนะ ขึ้นได้ไม่ทิดเอ้ยเอียงปะนี่ ดินก้นบ่อเลย เออ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เอา นี่จอดทำไมนานเนี่ยจอดเติมนี่ จอดเติมบ่ คันนี้จอดเติมบ่ <laughs> เติม <laughs> เออ <laughs> ขาสั่นเสียงว่ะ เลยจอดเติมซะเลย ขาสั่นนะ ตะคริวจะกิน ได้เวลา ยาละลายเลือด เลือดมันเป็นก้อน ต้องใช้ยาละลายเลือด อ๋อให้สัญญาณแล้ว ทักทายครับ วันที่ 3 ไม่สิ วันที่ 2 ครึ่ง วันแรกมาครึ่งวัน นี่วันที่ 3โอ้ข้างล่างเป็นหินเนี่ย ปีดแล้วให้อัดสัญญาณแล้ว โอ้สระจะเต็มแล้วครับผม เขาให้มาแล้วใส่รับอยู่ โอ้จะเต็มแล้ว แรงเหลือๆ ใช้เวลาถมประมาณ 2 วันครึ่งครับเนี่ย <coughs> สระหนึ่งงาน สระน่าจะประมาณหนึ่งงาน ประมาณ 3 เมตร โอเค อันนี้ก็รอคิวครับเข้าไปใส่ดิน วิ่ง3 คันครับ